วันนี้ก็มาหาคุณลุงชนะนะคะ
ครับ
ผู้เข้าโครงการรักษาโรคเกาต์ฟรีของคุณหมอแก้มหอมนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ทานยาไปได้ประมาณ1อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนทานยาลุงชนะมีอาการยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นมันจะเริ่มปวดขา
ก่อนหน้าปวดขา
ปวดที่หัวเข่า
ค่ะ ปวดที่หัวเข่าเนาะ ปวดมากไหมคะ
ปวด ไม่มากครับ
ไม่มากเท่าไหร่เนาะ แล้วเวลาเดินนี่จะเป็นไงบ้างคะ
เดินจะขัดครับ
จะขัดขัดใช่ไหมคะ หัวเข่าบวมนิดหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเปิดหัวเข่าอีกทีนะคะ เปิดหัวเข่าให้ดูหน่อยเนาะ นี่นะคะ จะมีอาการบวมนิดหน่อยนะคะ แต่เหมือนยุบลงจากเดิมแล้ว
ครับ
ตอนแรกจะบวมกว่านี้ แล้วตอนนี้ทานยาไปได้1อาทิตย์แล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่า ความปวดจะมากขึ้น
จะมากขึ้นค่ะ แล้วเวลาเดินนี่เป็นยังไงบ้าง
เดินจะขัด
จะขัดอยู่
ขัดขัด ขัดอยู่
อ๋อ โอเค คือยังมีอาการปวดอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ